บอกคนเป็นหมื่นเป็นแสนว่าซื้อ
โทรหา อ้าวที่เห็นกัน ได้ก็พร้อมได้ครับ ผ่านลายมือยำ ขนมครับกัน น้ำมะพร้าว จะเป็นมีเองอยู่เนาะ กินไปกินกระปุ้นใช่ไหมเลยเลยนะ ยังไง เดี๋ยวนี้ จะไปหากินกระปุ้นเรนูลองเบิ่งครับ
อันน้องอันนี้เอาแต่เกิบทาเพิ่นแน่
มาลองชิม มาลองชิมกระปุ้นดูกันนะ
พวกมือนะใจไปเยอะเพิ่นอยากได้
มี สี่น้ำจ้าปลาร้ากะปิกะทิยาป่าค่ะ
มีน้ำ อ๋อครับ
ขนมจีนเรนูจ้า
เรนูแท้ๆเลยเนาะ
เมนูแท้ๆเด้อมีสี่น้ำจ้ะ
โอ้น้ำ มีสี่น้ำนะมีน้ำอย่างเดียว
น้ำยาป่ากะทิกะปิปลาร้าค่ะ
ปลาร้า
ทานได้จ้ะ นั่งข้างในก็ได้เย็นๆจ้ะ
กินกระปุ้นอิ่มแล้วครับ <coughs> เดี๋ยวไปย่างต่อวันนี้
ไหมคะได้น้ำยาหรือยัง
ไป
น้ำยาก็ไม่รู้มีไหนยายจะได้เติม ค่ะกินยาคุณ
สวัสดีครับ
ค่ะเป็น100พอดีค่ะ40กับ 60จ้า
ร้อย ค่าเสียหาย100 บาท โอ้กำลัง โอ้บีบไปน้ำไข่ไปน้ำเนาะ
ครับ
จ้า
บีบขายสดๆไปนั่นนี่ละ
ครับขายสดๆบีบสดๆ
อะไรคะ จะเอาขนาดนั้น
โอ้ โอ้ตกกล้ามมือ <coughs> กล้ามมือแข็งแรงได้นี่เนาะ ฉันบีบออกเลยนี่
ต้องแข็งแรงไหม
ต้องแข็งแรงได้บีบ ต้องใช้แรงหลายเนาะ
ครับ ถ้ากดบ่เสมอคาด
แม่น
เส้นบ่ยาวให้
บ่มันสิยาก
มันจะเร็วกัน
เออ
แบบคือเก่าเนาะ
จ้า
กินอยู่ถนนคนเดิน
ค่ะ
เหมือนเดิมเหมือนเดิม
เหมือนเดิมค่ะ
ครับ
รสชาติบนนี้คือเก่าตลอด
รสชาติบนนี้
แม่
ครับ
ไปกลับบ้าน
ไก่
จ้าขอบคุณหลายๆ
ว่าที่เบิ่งเพิ่นบีบอะนะ
โอ้ถ้าเบิ่งก็ได้
ถ้าเบิ่งเพิ่นบีบจักหน่อย
แซ่บแซ่บ
อันนี้แบบดั้งเดิมเลยครับ ใช้ความชำนาญเนาะ
เส้นที่ย้อนนะ
เออ
ต้องรู้เลยโจ๊กอ๋อมันจะเป็นแนวอื่น
มันอยู่ที่ความชำนาญ จริงๆในการบีบเลยแล้วก็ออกแรง
เรื่องก็เลี้ยงกันสบาย
ถ้าบีบไปกับเส้นขาดลุ่งลิ่งนะครับ
ไปอยู่น้ำเขาแล้ว เรียนจบก็แต่งงานก็ไปเลยไปอยู่น้ำเขาแล้ว
เออ ครับ
อยู่เฮือนก็อยู่สองเท่าหากินไปเรื่อยๆแล้วบ่ได้บ่รบกวนเขาแล้วบัด
ลวกใส่น้ำร้อนเลยนะครับ อืม
ยังมีเหื่อมีแห้งอยู่เนาะหาไปก่อน
ครับ มีให้มีแห้งเฮ็ดอยู่ล่ะเฮ็ดไปนี่แหละ
ใส่น้ำเย็นน้ำ เรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟ
ครับ
สุกแล้ว
พร้อมเสิร์ฟครับ ไป ขอบคุณครับ
ครับ
ไปเดินฟังโน้นไป โอ้สร้อย <laughs> สร้อย สร้อยทองอารามเลยครับสร้อยเงินสร้อยทองครับ
ซื้อให้หน่อยสักเส้น
เอ๊ะสิได้
สักโลเอา
เส้นใหญ่
โทษคนยังไหลครับบายมาคนยังไหลครับ บรรยากาศงาน
มาเลือกมาก่อนได้ครับ
ธาตุพนมครับ
ลองซุปเบิ้งครับ
ทำไมค่ะ
ลดราคาให้เป็นพิเศษนะครับเชิญนะครับ ได้ไหม
คนหลายครับขับมาแห่งหลายครับวันนี้ มันจะเป็นวันพระนะครับ ข้าวแกง
อะไรดีคะ
<laughs> ไป แจกหวยแจกหวย เพชรยังอยู่ ถั่วตัด เจ้าดัง TikTok ครับแค่เกต ไส้กรอก ปลาหมึก อาหารทะเลแห้งครับ ปลาหมึกแห้ง ปลาเค็มปลาหมอปลาทูหอม ลูกชิ้นยักษ์ นะลูกชิ้นใหญ่ นี่ก็ใหญ่ มีสี่ลูกเลย เออ ไข่ปลาหมึกกับ เออ มะม่วง มะม่วงน้ำปลาหวาน
ชิ้นละ60กล่องใหญ่100
มะม่วงน้ำปลาหวานครับน้ำลายไหลเนอะ มีฟักทองปลาทอง เด้งมะม่วงสุกมะม่วงดิบ ผู้สาวยืนยิ้มอยู่ ฮะ ยิ้มอย่างเนาะ ครับไปโลรถโรงเรียนนะ นี่ก็ชาไทยครับ ชาไทย20 บาท บรรยากาศตอนบ่ายครับวันนี้ ที่บริเวณหน้าวัดพระธาตุพนมครับ
ของลูกของเต่าไปดนดนแม่เด้อให้มันให้ยืนสุขสุขคน ที่มาในมื้อนี้หามา ร่วม กันสมทบ
คนเดินก็เยอะครับ
สมทบทุนการศึกษาให้แก่ลูกแม่ก่อน
ผู้คนมาหลายครับ ร้านค้าอาหารกันหลายครับ
กับศรัทธานวัดญาติธรรมทั้งหลาย
หอยเสียบไม้นึ่งสมุนไพรหอยซิ่งครับบายเอมมี่
เพิ่นมีจิตจำนงนะเพิ่นเอาต้นลิ้นจี่มาเพื่อให้ศรัทธาและวัดญาติธรรมทั้งหลาย
หอยมีเงินบาทนี้
ผู้ใด ที่สมทบเนาะเพิ่นมีจิตจำนงไว้ว่า
หอยเสียบไม้ครับ เป็นหอยเชอรี่เสียบไม้
ศรัทธานวัดญาติธรรมทั้งหลายสมทบ100 บาทขึ้นไปนี่
หอยร้อนๆเลยครับ
รับต้นลิ้นจี่นพหนึ่ง ของนครพนมมีที่นี่แล้วก็มีที่เดียว
โอ้หอยครับนี่ก็กุ้งแช่น้ำปลาครับ
ศรัทธานวัดญาติธรรมทั้งหลาย
ครับของกิน
ต้นลิ้นจี่นพหนึ่ง
ของ อยู่โดดงานพระธาตุพนมครับ
นครพนมมีอยู่แค่ที่นี้เด้อ
หอยนางรมครับ
ไปที่อื่นบ่เห็นได้
แซลมอนแช่น้ำปลา
จากสิไปตลาดเนาะไปตลาดยังบ่เห็นได้
ครับตอนนี้ก็
อันนี้มา
สตรอเบอรี่กล่องละ100
บุญ
บาท
นำกันเนาะ
เอาไหมล่ะ
มาบูชาสักการะองค์พระธาตุพนม
สตรอเบอรี่
ก็
ถังหูลู่ลีน่า
300 จ้าทำงูไม้ละ 30 บาท
มาตุก มาเอาบุญนำกันสุขสุขคน
ผลไม้ชุบ
เข้าไปขอพรบูชาสักการะองค์พระธาตุพนม
น้ำเชื่อม อันนี้สตรอเบอรี่บาง
แล้ว ถ้าเราอย่าลืมเด้อหาไปเสียค่าหัว
สตรอเบอรี่อังหัวอะไรนี่
ฝากตัวไป หลานพระธาตุเนาะ
นี่ไงข้างในจะเป็นสตรอเบอรี่
ซอสจิ้มแจ่ว 49บาท
เพราะฉะนั้นศรัทธานาวัดญาติธรรมทั้งห
สเต็ก BBQ สเต็กน่ากินมากครับ ราดซอส ซอสมีตั้งหลายอย่างครับ ซอสพริกไทยดำบาร์บีคิวบาล่า
พี่มีแบงค์ย่อยไหมครับมันโดนแบงค์พันกว่าไป ได้ครับทุกคนได้เลยจ้ะพี่ ร้อยไร่เลยจ้ะ
แล้วจะสเต็กเขาน่ากินมากครับพี่น้อง เชฟเทพสเต็ก BBQ ครับ
ครับ ได้เลยจ้า
ได้ครับ สเต็กมันกล่องละ100ชิ้นใหญ่นะฮะหลอกกล่องละ100 100 บาทเท่ากันหมดเลยครับ ถ้าเป็นชิ้นมาได้ละชิ้นเท่าไหร่ครับ
ครับขีดละ49พี่
ขีดอ๋อ
อย่างชิ้นนั้นประมาณ4 ขีดครับ4 ขีดกว่า
ขีดละ 49
ได้จะเป็นกระดูกอ่อนพี่กระดูกอ่อนนะครับ
กระดูกซี่โครงอ่อน ขีดละ49 บาทครับ
ใช่ครับมีเพจนะพี่ติดตามในเพจได้นะครับใน
ขายที่
TikTok ครับ ดูก่อนได้จ้า
เชฟเทพสเต็ก BBQ อ๋อครับสเต็กน่ากินมากเลย
รับประกันความอร่อยแน่นอนเลยจ้ะพี่
ขนมหม้อแกงเพชรบุรีครับแม่จริน หม้อแกงก็มีหน้าเผือก หน้าไข่หน้าถั่ว ครับ หม้อแกงต้องเมืองเพชรบุรีนะฮะ ขึ้นชื่อ ขนมถ้วยฟูนี่ก็ใช่ครับขนม บรรยากาศ คนลงตัวไป หอย นี่โอ้ของกินเด็กน้อยครับสเลอปี้
ตอนนี้มาเห็นขาย
เครื่องดื่มโอ้เย็นๆร้อนๆเลยเนาะ เย็นๆ ตลาดเด็กก็ขายดีเนาะครับเนาะ
เราพาลูกพาหลาน
ชิ้นละ10 บาทครับลวกจิ้มหมูดีเมืองเจดีย์ใหญ่ เกี๊ยวครับลวกจิ้ม
ได้พาลูกพาหลานมาเอาขนมกันเด้อ
ตอนนี้ขายเกี๊ยว
มา
จากเมืองเจดีย์ใหญ่เมืองแล้วนครปฐมเหรอ
ปัจจัยจะร่วมบุญก็หย่อนลงตู้
น่าจะนครปฐมนะครับ
ขนมนี่แจกฟรีได้ทุกคน ครับผม
40 บาทจ้ะ
แลกกันน้อยคนนะครับ ให้เจ้าหน้าที่แลกกันเลยนะครับ แลกกันน้อยคนนะครับผม
อันนี้ก็เด็กเส้นผัดไทยครับ20 บาทครับ
ป้ายผมก็มี
มีตั้งหลายเส้นครับ กรณีเส้นเล็กเส้นใหญ่เส้นหมี่ เส้นหมี่เส้นก๋วยเตี๋ยวเส้นมาม่าครับ ศูนย์รวมเด็กเส้นครับ ร้านขลุงเลย ร้านทางนี้กินบักม่วง น้ำปลาหวานครับ น้ำปลาหวานกับผลกินส่งกลางเวนเนาะ
และอยากถูกข้อมือก็เรียนเชิญครับปู่ฤาษีมันมาแล้วเนี่ย มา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 
ครับ
แจกฟรีขนมแจกฟรี
มีน้ำปลาหวานก็20 บาทครับครับ
ส่วนท่านไหนทำบุญ100 บาทเดี๋ยวแจก
ยำแล้วก็มีครับยำ
เอาขนมบ้าน ได้เลยครับ
ครับเป็นบรรยากาศตลาดเอ้ยว่าพี่ขออภัย เป็นบรรยากาศหน้างานพระธาตุพนมกับหน้าองค์พระธาตุพนม เมื่อนี้ครับ ลุงสิบแสนกับพายางครับ โอ้ของกินดังๆเลยในวันนี้มาจากต่างจังหวัดหลายเยอะครับ
มาครับใกล้ถูกข้อมือเด้อถูกข้อมือตั้งใจไปแยกกัน
หม้อของหม้อแกง บ้าบินขนมบ้าบินเนี่ยกล่องละ 50 บาทครับ
วันนี้วันสุดท้ายแล้ว กองบุญวัดพระธาตุพนมจะได้พักไปอีกหน่อยวันนี้นะ
บ้าบินขายอยู่หน้าบริเวณหน้าพระธาตุครับของกิน
มีเวลา
เส้นหน้าพระธาตุนี่ของกินหลายครับ
ทางวัด ร่วมบริจาคความ
โซนทางพี่ก็ของกินหลายเยอะครับ ช็อกโกแลตดูไบเห็นไหมช็อกโกแลตดูไบ80 บาทครับ แล้วก็มี กระดาษกินได้เหรอ หอมอย่างของหอมปลาหมึกกับ แต่นี่คือหอมเลยเนาะปลาหมึกนี่เนาะ หมึกไข่หนึ่งตัวละ40 3 ตัว 100ครับ กำลัง ข้างในกำลังเผาให้เลยครับ เผาไปขายไป นะครับ กุ้ง หมึกกุ้งงามเนาะ กุ้งทอดกับ100 บาทครับหนึ่งถาด100และของคู่กันกับงานนี้ก็คือมะม่วงครับ ของเปรี้ยวของหวาน เย้ นี่ขายจากจักสานเนาะ โอ้เสียงม่วนให้หลังจากดึงดึง
แถวนี้มีห้องน้ำ
โอเค นะครับสตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่งามๆเลยนะครับสดๆเลยนะครับ สตรอเบอรี่เจ เล็ก ขายกล่องเท่าไหร่ครับ
บาทค่ะ
กล่องละ150 บาทครับ สตรอเบอรี่ เหมือนเพิ่งเก็บมานะยังใหม่ๆเลย โอ้ยหอมบักทุเรียนเลยครับ
หอมทุเรียนเลย
ก็บ้าหอมแท้ทางนี้ แต่นี่หอมมากกำลังห่ออยู่ครับ320 100กับ ทุเรียน กิโลละ590 หอมเป็นตะกินอีหลีครับ ขีดละ59 บาททุเรียนหมอนทองบอกครับ ต้องสุก ต้องเรือฝรั่งเลยครับ เรียนตรงนี้ หอมหอมน่ากินมาก มะม่วงเนี่ยมีเยอะมากครับ มะม่วงน้ำปลาหวาน เดินเดินร้อนๆเนี่ยกินมะม่วง บูธจะได้กินพี่น้องเลย นี่ก็เป็นประตูทางเข้าด้านเหนือของ พระธาตุพนมครับนี่เป็นเมนูชาไข่มุกชาเขียวครับ ชาเขียวชาเขียวชาไข่มุกครับ มีชาไทยครับไข่มุก อ้าวเจออีกแล้วครับฤาษีท่องไทย ปลายำ ปลาหมึกตัวเป็นแต่แซ่บแท้เลย ไข่ยำ70 บาทครับชุดหนึ่ง ยำปลาหมึกมียำตีนไก่ยำปู ยำหอย
แล้วก็กุ้งด้วย เป็นเท่าไหร่คะ
น่ากินน่ากินครับ ครับ เรียกกับปลาหมึกเนาะ จะได้ไข่ยำ70 บาทครับยำ สดๆเลยครับด้านขวามือก็จะมีคู่กันก็เป็นชูชิครับ ชูชิ10 บาท นะครับชู10 บาท เช็คเช็คเช็ค กำลังทำเลยครับ โอ้ขายดีเลยครับ10 แถม 1
ไปจากนั้นน่ะ
ปั้นกันทั้งวันเลยเนาะ ครับ ซูชิมาแล้วครับงานพระธาตุพนมครับ เหลืออีก1 วันครับ มารับประทานกันได้นะครับ น่าอร่อยมาก ไปจัดไป ไม่ อ๋อสูตรส้มโอ ทับทิมสยาม ทับทิมสยามอำเภอปากพนังครับนครศรีธรรมราช ปลาเด็กครับประกาศไข่กุ้งทอดไข่ดีแล้วครับ ปลาได้สาดคนละอัน <laughs> ปืนเท่าไหร่นี่210ได้สาดคนละปืนเมื่อปู่นอนเนาะ
แม่
โอ้นกทอด นกทอด50 บาท ก็ไข่ใกล้ๆเลย ไก่ทอดไก่เขย่า นี่ก็จะเป็นห่อหมกทะเลย่าง นี่ก็ย่างน้ำกระทานครับ ห่อหมกทะเลย่างครับ3ห่อ หอมทุ่นๆแล้วครับย่างฮ้อนๆเลยครับเนี่ย ย่างร้อนๆมีไปซีเนื้อปูม้าครับ35 บาท นะครับแล้วก็ของกินหลายอยู่นะพี่น้องเอ้ยคือตาย่างอยู่ครับ อันนี้ก็เมนูเด็กเส้นครับ
ใหม่ๆร้อนๆ20 บาทเลยค่ะ
กุ้งกุ้งกุ้ง สไลด์พวกงูนพี่น้องเอ้ย
200
ไข่ปลาไข่ทอดปูกระตอยทอดกรอบ
กล่องเล็ก100เดียวกล่องใหญ่ไซส์ใหญ่200จ้ะพี่
กล่องละ100กล่องใหญ่120ครับ กุ้งทอด ขายดีนะกุ้ง เข้านะเข้านะ
น้ำลำไยหอมหวานเย็นชื่นใจเลยค่ะ
โอ้แต่โอ้โซนนี้ลงมากันจะมีแต่อาหารตัวนี้เนาะ ไม่ได้ขายกับข้าวตัวนี้เลย ก็เป็นแต่ย่างแต่ว่า ไก่ทอดครับ
ไปครับ ไปครับแม่ ยิ้มให้ ไป
นะครับเราเบิ่งของกินงานธาตุพนมกับ อมยิ้มรสนม ขายไปขีดครับขีดละ25 บาท ปลาไส้กรอกใหญ่หอมทวนๆครับ เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ กับข้าวหลากหลาย โอ้มันเนี่ยห้ามจับ ของซื้อของขายว่าซ่าน ตัวอะไร โอ้แมงดาแมงดาทะเลแมงดาทะเล
อาหารทะเลสดพร้อมยำเลยค่ะไว้ด้วยถามได้นะจ๊ะ
พร้อมยำและไข่ปลามีกุ้งครับ โอ้ไข่
ไข่ปลาริวกิว
โอ้ไข่ปลาริวกิว ไข่สวยมากเลย
เบิ้งเสือเขาบ่ได้เบิ้งนี้
ของทะเลครับ นก พนกกระทาหันครับคุณโอ้มันโชว์โชว์แล้วครับ
เชิญเลยนะคะเดินผ่านไปผ่านมาได้ยินเสียงได้กลิ่นนะคะ เดินตามกลิ่นมาเลยค่ะโอ้ยหอมอะไรนักหนาเนี่ยนะคะหอมจนต้องแอบกลืนน้ำลายค่ะ
สามตัวสามตัวร้อยกับตัวละ 35 บาท
ใจค่ะราชานกกระทาหันเมืองสุโขทัยย่างกันสดๆร้อนๆตรงนี้เลย ถึงกระเทียม
โอ้จิ้วๆเลย
ไทยหอมเกรียมกระเทียมพริกไทยเนื้อนุ่มรสชาติอร่อยตัวใหญ่ขายไม่แพง
กระทาย่างครับ
นกกระทาหัน
ทางเข้าธาตุพนมครับ
ราชานกกระทาหัน
ทางเข้าองค์พระธาตุ มีคุกไก่ฉีกอ๋อ ครับ มีคุกไก่ฉีกครับ นี่ก็เป็นไข่ต้ม ไข่จากไข่มันก็เป็นมะขามครับ มะขามสีทอง100ครับ